วัสดีครับวันนี้อเน็กโซลาร์เซลล์ครับผมติด ปั๊มน้ำซุปใส่นาครับผม ปั๊มน้ำ3 นิ้วนะครับรถทด2 นิ้วนะครับผมลงนาครับผมนี่ เบิ่งครับผมอันนี้เพิ่นอีง่ายได้ง่ายเอาเองง่ายได้นะครับง่ายซุปจาก นาก็ได้ครับ ซุปลงนาซุปลงสระได้เลยครับผม ครบชุดครับพร้อมติดตั้งชุดนี้ ตอนนี้มันบ่มีแดดครับฟ้าปิดเบิดเลย นี่ครับเป็นแบบนี้ แต่ว่าน้ำเฮาประมาณนี้ครับผม นี่นะครับ นี่เลยครับสนใจติดต่อเข้ามาได้ครับผม 0807281044 อเน็กโซลาร์เซลล์ครับนี่ครับ มันบ่มีแดดครับ แต่น้ำเฮาก็ขึ้นครับผม พูดเหมือนแต่ลองพุ่นครับผม ปั๊มเฮาก็อยู่ห้วยพุ่นครับ สูบใส่นา ประมาณนี้ครับผม2 นิ้วนะครับ ทุกวันไปเบิงได้เบิดเมืองได้เลยครับผม เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ